สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชี่ยววันที่ สอง สิงหาคม หกสิบหกนะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้น้ำเชี่ยกะสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อแนวทางของ อ่าแม่กทมปล่อยต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชม อ่าเพิ่นสิปล่อยเลขล่างให้พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนค่ะเพิ่นกะวิ่ง ล่างเข้ามาสามงวดติดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเข้าตัวเน้นพร้อมค่ะ สามงวดติดแล้วค่ะว่าหันล่าสุดนี่เพิ่นก็ให้วิ่งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเน้นพร้อมค่ะ เข้าที่หนึ่งเพิ่นจับคู่ว่าเข้าค่ะ เพิ่นก็ บอกอยู่ในคลิปอยู่ค่ะว่าสายวิ่งสายหลุดก็เกาะติดเพิ่นไว้ค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่กทมน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่ ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะไปรับชมรับฟังแม่กันเลยเด้อค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ว่าไงเป็นยังไงเช้านี้ฝนตกบ่
อันแม่ตกตั้งมื้อเช้าจนเท่าปานนี่แม่
โอ้ยอยู่นี่ก็ตกเด้อ
ค่ะ ป้าแสดงว่าทั่วโลก
อยู่ต่างจังหวัดก็ตกคือกัน
ทั่วโลกเนาะแม่
เออดีละให้มันได้ร่มได้เย็นเพราะว่าเป็นหนาของเขาเนาะ
ค่ะ ไปไสก็บ่ได้
เขาก็มาตามฤดูกาล
ค่ะ
เออเห็นว่าเอาอัดหรือยัง
อัดแล้วค่ะแม่
อัดแล้วบ่เอาเห็นว่าเห็นเด็กข่าวว่าสายดับแข็งๆไปทางอื่นบ่
อ๋อค่ะ
<laughs> สร้างเขาถอเออให้เขาไปดีเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
บานเด้ออย่าบอก เอฟ ซี เด้อที่บอกให้ฟังคันถ้าถ้าเปรียบเป็นสินค้าขายตลาดนะระหว่างสายดับกับสายเด่นนะ
ค่ะ ค่ะ
คนเขาจะซื้อสายเด่นนะจ๊ะสายดับไม่มีราคานะบอกก่อน
โอ
ถ้าพูดถึงการตลาดนะคะ
้ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้ทุกคน เอฟ ซี ฟังมีพอเห็นคู่ดับคู่นั่นคู่นี่อะไรๆทุกอย่างมันมีหลุดมีอะไรได้แต่คู่เด่นเนี่ย มัน เก้าสิบเก้าจุดเก้า ที่มันเข้าเอออันนี้เบาตรงๆแล้วก็คนที่เขามาช่อง
ค่ะ
YouTube เธอนี่นะ พวกว่างแนวอาจารย์อาจมทั้งหลายนี่อย่าสิได้หวังผลประโยชน์เกินไปกับอันช่อง YouTube แต่ละช่องอย่าสิไปขอเขาเกินเหตุ
ค่ะ
คนที่สิให้อันคนว่างแนวก็คือ เอฟ ซี ที่เขามีน้ำใจ
ค่ะ
และขันแมนคนว่างแนวนี่อยากได้หลายเล่นเองโลดละ ซื้อเองเล่นเองผู้ว่าดับหลอกเลยเด่นโอ้ยวิ่งโลดงวดทั้งงวดได้เงินแสนศักดิ์ศรีกันนะคนต่างจังหวัดเราทำงานทำอะไรต้องมีศักดิ์ศรีถึงเราไม่มีเงินแต่เรามีเออโอกาสที่เราจะวางแนววางอะไรนะเราควรจะนึกถึงหัวอกเราแต่ถ้าเราแน่จริงแน่ใจเล่นเองทำเองจบ
อืม ค่ะเห็นเอฟ
อันนี้แม่เป็นจังซี่ตั้งแต่เกิดแล้วแม่ก็รวยตั้งแต่เกิดกันแล้วครับหวยนี่แหละเอาบอกตรงๆแล้วแม่ก็หวังผลประโยชน์จากโตจากเอฟซีบาทนึงก็บ่ต้องมาให้บาทได้ที่แม่ให้หวยนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่ต้องนั่งคิดว่าเอ๊ะถือกวนนี่เฮ็ดได้เนาะเพิ่นสิเพิ่นสิเอามาเท่าไหร่เนาะอย่ามาคิดอย่ามาคิด เพราะเราเกิดมาเป็นผู้ให้เราอยากให้คนทางจังหวัดเฮานี่มีโชคมีลาภอยากให้มีเงินมีทองเข้าใจอยู่เรื่องการทำมาหากินแม่นบ่
ค่ะแม่
เรากับอาจารย์อาจมทั้งหลายมันย่ำเลขเข่าเจ้าต้องขึ้นเมืองตะกอนเจ้าว่าเข่าสามสี่งวด YouTube เขาทายทอดเจ้าเจ้าว่าขึ้นบอกถึงบุญคุณ แม่นบ่
<laughs>
อันนี้บอกเหตุผลนะบาดพวกเขาเนี่ยงวดหนึ่งงวดสองเอาเลยเด้เล่นโตสมน้ำหนาบันงวดสองบ่เข่าซ้ำแม่นี่นั่งหัวรออยู่แล้วก็ลูกน้องนั่งหัวรอกันอยู่ละกับเมืองมึงเล่นโตเถอะมึง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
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 แม่นี่นี่เฮ็ดปุ๊บอยากให้เอาหวยปั๊บเพราะหยังบ่มาเล่นโตดอกเพราะหยังบ่จำเป็นเฮาบ่ได้มาค้าขาย
ค่ะ
เขาจะเฝ้าให้ เอฟ ซี ไปซื้อ อันไหนมันสิเข้าก็งวดว่าหันว่าตรงๆเด้อขอโทษ เอฟ ซี แต่ว่าเลขวิ่งบ่พลาด
ค่ะ
เห็นบ่คันวิ่งตามแม่เว้าเห็นบ่เงินหาหกหมื่นสามงวดได้แล้วแม่นบ่งวดนี้คันแม่นใจถึงตูไปที่หาหมื่นได้สองแสนจากหัวตัววิ่งนี่เอ้า
แม่นอยู่แม่
แม่นบ่
ค่ะ เอ้าบาดนี้แม่
<laughs> เอา มื้อนี้สิให้ล่างกันเด้อ
ค่ะล่างก้อนค่ะบาดนี้
อ้าวห้าเด่นห้าวิ่งได้เลย
วิ่งห้าค่ะท่านผู้ชม
วิ่งห้าเลยตัวเด่นสุดตัวสำรองคือเลขแปด
ค่ะ ตัวรองคือแปดค่ะ
แต่แปดนี้บอกตรงๆว่ามันไม่มีเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรเข้าพรรษาค่ะคนสิเข้าไปบวช
โอ้
<laughs> เลขแปดนี่เด้อเบาซื้อเข้าพรรษาปีนี้เพิ่นก็สิโกนผมผมขาวผมเหลืองบวช
ค่ะ โอ้ ค่ะแม่
เอาทีนี้ต้องสังเกตต้องสังเกตเออมาเนี่ยนะสิจับคู่ไฮเดอร์งวดนี้ฟันธงให้คักๆเลยงวดนี้เอาเน้นๆเลยนะ
ห้า ค่ะ ค่ะ
ห้าหกวงกลมไว้เลย
ห้าหก
อืมวงกลมไว้เลย
ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะมีแค่คู่เดียวนี่นะมึงล่ะห้าหกนี่ห้าหก เดี๋ยวกันเด้อแต่หานี่ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมาแน่นอน
ค่ะ
มันมีหาหกแล้วก็มี ตัวอื่นมันกับบ่มีมีหาเจ็ดข้างๆแค่นั้นเด้อนาง
ห้าเจ็ดข้าง
เออมีหาหกนี่ตัวเด่นที่สุดล่างนะนี่เว้าล่างเด้อวงกลมไปเลย
ๆค่ะ ค่ะ
วิ่งวิ่งหาบ่ต้องไปรูด เพราะหยังเพราะเขามั่นใจเพราะว่ามันมาอยู่ล็อกของอีหนึ่งหั่นนะ
ค่ะแม่
หวยล่างนี่ที่แม่ให้นี่วิ่งนี่บ่เคยเสียดอกเงินแม่นบ่
แม่นอยู่แม่สามงวดติดแล้วค่ะ
เออแต่ก่อนแต่ก่อนสามงวดนี่เฮาก็ให้แม่นบ่
ค่ะแม่
เข้าบ่ล่ะบอก เอฟ ซี เขาโลดเออ
ก้อนก้อนสามงวดนั่นเพิ่นกับเขาเด้อค่ะเพิ่นฟันหลักหน่วยให้พร้อมค่ะ
เข้าเข้าทุกงวด
ค่ะ
คุณอัน น้ำเชี่ยมีกูลึกลับแต่แม่แม่กทมนี่มีย่ายโจงแจ้งเด้อ
มีห้าปูลึกลับยายจงแจง <laughs> สายยาเพิ่น
ให้หวยแบบโจงแจ้งไปเลย
ค่ะยายจงแจง
บาดนี้โตดับบ่เอาอยากได้บ่
ค่ะ แม่
ดับล่างนะจ๊ะ
จับคู่ได้สองคู่หนึ่งบ่ค่ะ
มันได้แค่นี้นั่งอืม
โอ้ห้าหกกับห้าเจ็ด
อืมมันได้แค่นี้
โอ้ค่ะ
มันแห้งแห้งเนาะเพราะว่ามันสิไปควบตัวดับบ่ได้ตัวดับล่างนะมันมีเอาเด้อฟังเด้อ
ค่ะ
ดับล่างมันมีศูนย์
ศูนย์
มีสอง
มีสอง
มีสามมีสี่
มีสามมีสี่
นี่ตัวดับล่างมันนี่นะ
ค่ะ
บานหาตัวนี้มันมันมีคู่หาสามหาสองหาศูนย์แม่เลยไห้บ่ได้มันไปบ่ได้นะ
ค่ะ
แม่เลยตัดออกแม่ก็ให้หาหกนี่ก็อันเลขหาเจ็ดขางเคียงแค่นี้
โอ้ยเฝ้ากันเด้อแม่เฝ้าอัดแล้วก็สิออกไปเลยค่ะกันสองคู่
เออไปซื้อเอาโลดเพื่อนี่อันเอาแม่เอาคู่ดับให้เด้อ
<laughs> นั่นแล้วค่ะ ค่ะ
เอาคู่ดับไปเลย เอฟ ซี บ่ต้องไปของนั่นผู้นี้บ่ต้องไปกังวลหันนี้ว่าโอ้ยคู่สายดับสายแข็งไปหันไปนี่บ่มีไผแข็งแม่ก็บ่แข็งแต่บ่ของแม่มันก็ บ่เคยหลุด
ค่ะ
สิบงวดสิหลุดจักเทื่อ
เพิ่นเพิ่นให้เบิ่ง
เอาบอกซื่อๆนี่ล่ะแม่นบ่
ให้ ค่ะให้เบิ่งเป็นแนวทางก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาเด้อล่างดับเด้อ
ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าห้า
เก้าห้า
แปดสอง
แปดสอง
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
หกหก
หกหก
ห้าสาม
ห้าสาม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สามเจ็ด
สามเจ็ด
และสองสี่
และสองสี่ค่ะท่านผู้ชม
งวดนี้มันออกเบิ้ลไปแล้วมันก็เลยได้ดับแค่นี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าคุณจะซื้อนะในจำนวนที่ดับเนี่ยคุณซื้อกลับกันได้
อ๋อแปดศูนย์
เพราะมันดับแบบตรงๆแบบยังสี่นะนั่งสูตรแบบนี้
แม่ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นซื้อสามหาได้บ่ค่ะ
จ้ะ ได้ได้อยู่
อ๋อแม่รับดับดับบ่ดับบ่กลับ
เออดับบ่กลับของแม่เฮ็ดจังสี่ดับบ่กลับศูนย์แปดมันก็ดับมันก็มาแปดศูนย์ได้จังซั่นนะ
ดับ ดับตรง อ๋อเพิ่นดับตรง
บัดเท่านี้ในเมื่อสี่โตที่ให้ไปดับศูนย์สองสามสี่เนี่ยเจ้าจะไปได้ยังสามหามันสิมาได้บ่แม่นบอก
ค่ะ
สมองเด้อ เอฟ ซี เอ้ยใส่สติเด้อ
ค่ะ
แม่แม่กทมสิผ้าฟันได้งวดนี่สิบหกสิงหาเป็นเป็นเป็นปีของแม่เด้อข้างบนสามตัวตรงๆนี่จะหัวตัว
โอ้ยให้ได้เด้อแม่งวดเนี่ย
สิบหกสิงหาคมนี้นะคะเป็นราศีของราศีตุลราศีสิงห์นะคะเดือนแม่เกิดตุลาเด้อวันปิยะเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ปีมะเมียเด้อบอกไว้ก่อนวันเสาร์เด้อ
เพิ่น
บอกเลยตรงๆเจ็ดสิบเด้ออายุน่ะ
ว้าวค่ะเจ็ดสิบแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดเนี่ย
เปิดเผยทุกอย่างเพราะว่าเราไม่หวังอะไรจากใครทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องมาบอกว่าอยากให้เด้ยามาให้เอาไปให้โรงเรียนท่าน
ค่ะ
ให้คนในบ้านน่ะที่หมีพี่มั่นเด้อ เอฟ ซี
อิ่มมีพี่มันค่ะ
ก่อนสิสิไปให้ผู้อื่นก่อนสิสิสิเป็นโตเขาวัด
ค่ะ
อันนี้บ่ได้แม่นอัน นี่อย่างล่ะอคติกับพระกับเจ้าเด้แต่ว่าขันบ้านเฮาทองพี่น้องเฮาอิ่มแล้วจึงไปเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ที่แม่เคยสอนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะแม่แม่นค่ะ
เราก็อย่าเฮ็ดหยังเกินโต
ค่ะ
หนึ่งข้อสองใจนี่อย่าอิจฉาอย่าอิจฉาอย่านินทา
ค่ะ
อย่าคิดว่าจังสั้นจังสี่เอาเรื่องนี้ไปเว้าหันเอามาเรื่องนี้นั่นแหละนรกในใจชัดๆไฟในนรกไฟในใจของพวกคุณแล้วคุณจะไม่มีโอกาสเจอแสงสว่างอันนี้สอนไปเลยสอนทุกอาจมด้วย
ค่ะ ทุกอาจม
อาจมอาจารย์ทั้งหลายที่วางแนวนะ
อาจม
กรุณาอย่าเล่นตัวกับ เอฟ ซี เขา
ค่ะ
เพราะอะไรเงินเจ้ามือไม่ใช่เงินคุณ
ค่ะ
ไม่ต้องมานัดวันอุ้ยบ่ายโมงเด้อบ่ายสองเด้อหวยสิมาให้เออ
เลขสามตัวกับโค้งสุดท้ายแม่สิให้เพิ่นมื้อใดค่ะ
ว่ามา โค้งสุดท้ายพร้อมกันนั่นนี่บอกเดี๋ยวอีกเราเรียกไอ้เอาเอาพร้อมโค้งสุดท้ายของตัวรางอยู่บอก
ค่ะแม่แม่นค่ะ
เอาเวลาน้ำเชี่ยวางดีกว่าแม่น่ะมันวางตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เฮ็ดงานแม่เฮ็ดเฮ็ดตัวเลขเล่นหวยอย่างเดียวตอนนี้
อื
<laughs> เพราะว่างานทุกอย่างอะแม่ก็นั่งสั่งการเอา
มค่ะ โอ้ ค่ะแม่
ลูกน้องแม่ไว้จะได้เมิด
เอาสักสิบสามสิบสี่บ่แม่
เอา มันสิบ่น่านไปบอก เอฟซี
สิบ
สิว่าโอ๊ยจะเป็นเพิ่นนัดนานอยากไปซื้อไว้ไว้
<laughs> สิบ
ปัญหาแล้วมันที่หนึ่งเนาะว่าติ
สิบสองก็ได้แม่
<laughs> เอาสิซาวันที่สิบเนาะ
ได้ได้ค่ะแม่
เออเพราะว่าเห็นใจ เอฟ ซี บอกบอกบอกตรงๆที่มันให้หวยช่องเธอเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันเข้าใจฉันเห็นใจฉันอยากให้
ค่ะ
อยากให้เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจแม่เด้อแม่บ่เคยหวังหยังถามว่าบ่หวังมีอยู่บ่ในโลกมีเจ้าต้องหาให้พ่อคนดีมีอยู่ความของดีของฟรีไม่มีในโลกไม่จริงมันมีแต่ถ้าเรามีใจเปิดกว้างเราจะเจอของฟรีที่มีในโลกคือแม่นี่ล่ะแม่ให้นี่เบาซื้อยุกรุงกรุงเทพบอกโอ้ยอย่าหัวตัว
ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs> จังว่าออกออกหนาบ่ได้เพราะหยังออกหนามันก็ละคนเดียวบ่ได้หวยเด้
แม่วันนี้น้ำ
โอเคเนาะขอให้ เอฟ ซี เด้อเอาไปหาลากไว้เลยหาว่าโคงานนั่น
ค่ะ ค่ะ เอาแม่น้ำเชี่ยกะสิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อค่ะ
รูดก็ต้องรูดห้ามรูดวิ่งอย่างเดียว
ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
โอเคจ้าสวัสดีจ้า
เอาค่ะท่านผู้ชม งวดอ่าน่าสิเป็น หนึ่งหกคือหกหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้เลขวิ่งตัวเดียว ให้หกบ่เหรอค่ะ คันน้ำเสียจำบ่ผิดมันหลายเนาะค่ะทั้งไทยทั้งลาวค่ะ ให้หกตัวเดียว จับคู่กันหน่อยค่ะท่านผู้ชม เข้าเทิงเลขวิ่ง เข้าเทิงเลขคู่ค่ะ ต่อมาเพิ่นก็ให้สองตัวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ามันไปถือตัวเน้นค่ะให้มาสองตัวก็จริง แต่ว่าเพิ่นให้ตัวเน้นเข้าหมดค่ะ เข้าหมดค่ะท่านผู้ชม เข้ามาสามงวดติดแล้วเด้อเลขวิ่งค่ะท่านผู้ชม เลขจับคู่กับเข้ามาสองงวดติดหกหนึ่งกับหกสองค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้เพิ่นให้วิ่งตัวเดียวคือห้าค่ะ ห้ารองแปดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเน้นที่ห้าค่ะ จับคู่ห้าหก ห้าเจ็ดค่ะเน้นหางเดียว ห้าหกค่ะท่านผู้ชมปีนี้ออกห้าหกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับเลขล่างเอ่อสำหรับเลขดับแม่เพิ่นให้มาให้เบิ่งค่ะ พี่น้องก็อย่าเฝ้าเสียเพิ่นก็ได้คือเพิ่นบอกในคลิปค่ะเพิ่นให้เบิ่งไปก่อนค่ะเลขดับ ดับล่างเพิ่นก็มี ศูนย์ ดับล่างเพิ่นก็มีศูนย์ สอง สาม สี่ค่ะดับคู่ ดับคู่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง เจ็ด เก้า หก หก ห้า สาม สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง สี่ค่ะถ้าพี่น้องสิซื้อแปดศูนย์ก็ซื้อได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นบ่ได้ดับไปกลับค่ะท่านผู้ชมเพิ่นดับอ่าเฉพาะ ที่เพิ่นจับคู่มาค่ะพี่น้องมักเออคือมักกัน เจ็ดสามแต่ก็ได้ค่ะแต่ว่าสามเจ็ดบ่ได้เบิ่งก่อนเด้อค่ะเลขดับค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาน้ำเชียอัดคลิปแล้วน้ำเชียก็สิออกไปเบิ่งลอตเตอรี่ก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ